วันนี้ก็ถึงวันที่มะเขือเทศสุกแล้วนะครับ เรามาดูกันครับ สีสวยเลยครับ ปลูกตั้งแต่ปลายนี่ครับปลายฝน เพิ่งจะได้เก็บเกี่ยวตอนนี้ครับ สวยๆเลยครับ เป็นมะเขือเทศพันธุ์พื้นเมืองครับ นี่ นี่ครับ มันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำ อย่างเงี้ยมันไม่กลมครับ สีเนื้อของมัน สีสวยครับ เราก็สามารถจะเก็บพันธุ์ตัวนี้นะครับไป เพาะ ต่อได้ปลูกไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้มันผ่านการปลูกด้วยระบบอินทรีย์มาแล้วมันจะเติบโตด้วย นี่ครับปุ๋ยธรรมชาตินะครับไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีเลยครับมันก็โตสวยครับ นี่ครับผม อาหารจากธรรมชาติครับ